ต้องบอกว่าถือว่าทุกท่าน ถ้าใครที่ต้องการความอลุ่มอล่วย ใครที่ต้องการความสะดวกสบายในเรื่องของการลา นะครับ ที่ท่านสามารถใช้สิทธิ์ท่านได้เต็มที่ ท่านมาเป็นข้าราชการนี้ถือว่าท่านตอบโจทย์ต้องใช้คำนี้แล้วกัน การสอบรับราชการนะครับอันนี้ผมฟังมาอีกทีหนึ่งครับมีนักปราชญ์นะครับ เล่าให้ฟังมานะครับมีผู้ ผู้ที่เคารพนะครับแล้วก็เคย ได้รับ ฟังประสบการณ์จากท่านหลายๆอย่างเนาะ ท่านบอกว่า ข้าราชการเนี่ยนะครับ การสอบเข้าว่ายากแล้วนะครับ แต่ การที่จะออกเนี่ยยากยิ่งกว่าอีก นะครับ รวมไปถึงเรื่องของสิทธิสวัสดิการ ความอลุ่มอล่วยต่างๆนะครับต้องยกให้ราชการเลย นะครับ เรื่องของการลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวหลังจากที่ท่านดู ในเรื่องของ ระเบียบแล้วนะครับท่านจะตกใจว่าโอ้โห ทำไมข้าราชการเนี่ยมีสิทธิในเรื่องของการลาอะไรมันวิเศษวิโสขนาดนี้ นะครับ ดังนั้น ถ้าท่านใดนะครับที่ เห็นนะครับในเรื่องของสิทธิต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ ท่าน อาจจะเกิดแรงบันดาลใจหรือฮึดสู้ในการที่จะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับหรือว่าตั้งใจในการทำข้อสอบนะครับมากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ผมพูดว่าโปรยไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับ อ่าการนับเวลาเนี่ยให้นับตามปีงบประมาณ นะครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับเป็นกระทรวงที่มีความวุ่นวายซับซับซ้อนสับสนมากกว่ากระทรวงอื่นๆนะครับ ซับซ้อนยังไงนะ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมันมีปีเนี่ยนะครับ มีการนับปีถึงสามปีด้วยกัน ปีแรกคือปีอะไร ปีแรกคือปีปฏิทิน นะครับปีแรกคือปีปฏิทิน เมื่อกี้เนี่ยนะที่เราเจอระเบียบงานสารบรรณเนี่ยนะครับ เราจะนับตามปีปฏิทิน ถูกต้องไหมครับ ตามปีปฏิทิน ปีปฏิทินนับยังไงตั้งแต่หนึ่งมกราคม ไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม อันนี้เราเรียกว่าปีปฏิทิน อันที่สองคือปีงบประมาณ ปีงบประมาณนับยังไงนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ของปีก่อน มาจนถึงสามสิบกันยายนของปีปัจจุบันอันนี้เรียกปีงบประมาณ เรามีสองปีแล้วนะนะครับ ต่อไปเรามีปีที่สาม นะครับ คือปีอะไรทุกท่านน่าจะพอเดาอยู่นะน่าจะพอทราบอยู่เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวท่านไปทำงานจริงท่านต้องเจอกับปีนี้นะครับ ปีการศึกษา ปีการศึกษานะครับ ปีการศึกษานะครับเรานับยังไงนะครับโดยทั่วไปเราจะนับตั้งแต่ พฤษภาคม อาจจะหนึ่งหรือว่าสิบหก พฤษภาคม นะครับ ไปจนถึงประมาณสามสิบเอ็ดมีนาคมของปีถัดไป อันนี้คือปีการศึกษา นะครับ กระทรวงศึกษาธิการเรามีถึงสามปีด้วยกันนะครับ เวลาข้อสอบออกท่านต้องอ่านให้ดีนะว่าเขาถามมาเป็นปีอะไร เป็นปีปฏิทิน ซึ่งปีปฏิทินโดยทั่วไปก็จะไม่ใช้คำว่าปีปฏิทินหรอกนะใช้คำว่าปีพศหรือบางทีก็ใช้แค่พศเฉยๆอันนี้คือปีปฏิทิน แต่ถ้าปีงบประมาณก็จะใช้คำว่าปีงบประมาณเลยนะครับ ในปีงบประมาณก็อาจจะแบ่งออกเป็นไตรมาสอีก ไตรมาส ไตรมาสแปลว่าอะไร ไตรมาสแปลว่าไตรแปลว่าสามมาสแปลว่าเดือน ไตรมาสแปลว่าสามเดือน นะครับ ปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสนะครับ ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมไปเรื่อยๆท่านก็นับสามเดือนไปตุลาพฤศจิกาธันวา เรียกไตรมาสที่หนึ่ง ไล่ไปเรื่อย จนถึงประมาณเดือนกรกฎาสิงหากันยาของอีกปีหนึ่งของปีปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็จะถือว่าเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณ เวลาท่านไปทำแผนนะครับเดี๋ยวท่านสอบรับราชการได้ปุ๊บท่านจะไปอยู่ที่เขตพอท่านอยู่ที่เขตท่านต้องได้โดนทำแผนงานโดนทำโครงการนะครับ เขาก็จะให้ท่านทำตามไตรมาสนั่นแหละเวลาเขียนแผนก็ต้องเขียนเป็นไตรมาส อ่ะพูดถึงเรื่องปีไปแล้วนะครับแต่การนับวันลาเราไม่นับเป็นปีการศึกษานะครับ เราไม่นับเป็นปีปฏิทินแต่เราจะนับเป็นปีงบประมาณ เอาทำไมล่ะทำไมไม่นับเป็นปีปฏิทินล่ะ อ้าวถ้าเป็นปีปฏิทินคนที่เสียผลประโยชน์คือคนเกษียณนะครับ คนที่ยังทำงานอยู่เนี่ย จะสามารถลาสามารถ มีภารกิจต่างๆแล้วใช้สิทธิ์ลาไปได้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมแต่คนที่เกษียณจะใช้ได้แค่สามสิบกันยายนดังนั้นมันไม่แฟร์กับทุกคนนะครับเราเลยต้องใช้ปีงบประมาณเพราะเราคำนึงถึงคนเกษียณด้วย นะครับ อ่าอันนี้คือการนับเวลาเนาะตามปีงบประมาณอันที่สองคือ การลาป่วยหรือการลากิจส่วนตัวที่มีระยะเวลาต่อเนื่องกัน จะเป็นในปีเดียวกันก็ตามถ้าท่านเจอคำว่าปีเดียวกันอย่างนี้นะครับ เราจะถือว่ามันเป็นปี ปฏิทินหรือปีพศ บางครั้งเนี่ยนะครับท่านลาไปยาวเลยเจ็ดวันท่านลาตั้งแต่วันที่สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ยาวมาจนถึงประมาณวันที่ห้ามกราคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ย อันนี้คือการลาหนึ่งครั้ง ท่านลาสามสิบธันวาคมสองห้าหกหกถึงห้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ลาต่อเนื่องกันระยะเวลาติดต่อกันท่านลายาวเลยเจ็ดวันนะครับ เห็นไหมว่าปีมันคนละปีกัน ระยะเวลามันต่อเนื่องกันถือว่าท่านลาหนึ่งครั้ง นะครับ จะปีเดียวกันก็ตามจะต่างปีก็ตามถือว่าท่านลาหนึ่งครั้งนะครับกี่วันก็ว่าไปเจ็ดวันก็ว่าไปนะครับท่านอาจจะลาหนึ่งครั้งหนึ่งวันก็ได้ท่านอาจจะลาหนึ่งครั้งสามวันก็ได้หนึ่งครั้งสิบวันก็ได้นะครับ อ่ะแต่แต่แต่ ถ้าท่านถูกในระหว่างที่ลานะครับ ถ้าท่านถูกเรียกตัวกลับมานะครับ ถ้าท่านถูกเรียกตัวกลับมา ท่านต้องกลับ นะครับท่านต้องกลับ สมมติ เอาใหม่ครับเราเขียนเวลาใหม่ ท่านลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับท่านลาไปได้แค่ยี่สิบสองวันเดียวนะครับท่านถูกเรียกตัวกลับ นะครับ ท่านถูกเรียกตัวกลับนะครับยี่สิบสองมีนาคมปุ๊บแล้วท่านก็ ถูกเรียกตัวกลับมานะครับเป็นอันว่าการลาของท่านนะครับ หมดเขต เพียงแค่วันก่อน วันเดินทางกลับนะครับถ้าท่านกลับมาปฏิบัติราชการวันที่ยี่สิบสามมีนาคม นะครับ วันลาท่านถือว่าท่านใช้ไปแค่ยี่สิบสองนะครับแต่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เนี่ยท่านไม่ได้ใช้ นะครับท่านไม่ได้ใช้ นะครับ ก็ถือว่าท่านลาไปแค่ยี่สิบสองวันเดียว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ท่านก็ไม่ได้เสียอะไรไป นะครับท่านก็ต้องกลับมาปฏิบัติราชการปกติ บางคนบอกว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดว่าได้รับอนุญาตให้ลา ไม่อยากจะลาแล้วนะทีแรกตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะไปเที่ยวซะหน่อยนึงนะครับตอนหลังปรากฏว่า พายุเข้าแล้วจะไปเที่ยวทะเลแล้วพายุเข้านะครับท่านไม่อยากไปแล้วเพราะดูแล้วมันคงจะไม่สวย ท่านจะยกเลิกวันลาได้ไหมยกเลิกได้นะครับยกเลิกได้เราเรียกว่าการถอนวันลา นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ท่าน ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านยังไม่ได้ไปวันไหน วันนั้นก็คือถือว่า ท่านได้คืนมาหมดเลยนะครับ สมมุติท่านลาวัน จันทร์อังคารพุธ นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะท่านตั้งใจว่าเออเดี๋ยวท่านจะลาสามวันจันทร์อังคารพุธตอนหลังพายุเข้านะครับท่านไม่ลาละจันทร์อังคารพุธท่านได้คืน นะครับ สมมติเปลี่ยนใหม่นะครับท่านเดินทางไปวันจันทร์แล้วนะครับยังไม่ไปถึงชลบุรีเลยยังไม่ไปถึงบางแสนเลยนะครับ ปรากฏว่าระหว่างทางไปฝนตกตลอดทางท่านบอกว่าโอ้โหไม่เอาละบางแสนไม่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 ไปแล้วท่านกลับนะท่านกลับท่านกลับมาปุ๊บ ถือว่า ท่านขอถอนได้พอท่านกลับมาถึงปุ๊บวันอังคารท่านก็ไปทำงานปกติท่านก็ยื่นเรื่องขอถอนวันลาว่าท่านไม่ลาแล้ววันอังคารวันพุธนะครับ วันลาอังคารกับพุธท่านก็ได้คืนก็ไม่เสียไป นะครับ อันนี้คือความเท่นะครับของราชการนะครับ ว่าสิทธิ์ท่านท่านใช้ได้เต็มที่ อ่ะการลามีกี่ประเภทนะครับโอ้แล้วท่านจะบอกว่าโอ้ทำไมข้าราชการนี่เขาลาอะไรกันนะแหลกลาเหลือเกินนะทำไมลาได้เยอะนะ หนึ่งลาป่วย ท่านป่วยท่านก็ลาได้นะครับ นะครับสำหรับ ท่านใดที่เป็นผู้หญิงนะ ผู้ชายไม่ได้นะครับ ลาคลอดบุตรนะครับลาได้แค่ผู้หญิงนะครับ จะคลอดบุตรก็ลาได้นะครับลากิจส่วนตัวถ้ามีภารกิจส่วนตัวซึ่งท่านใช้ลาพักผ่อนไปแล้ว นะครับลาพักผ่อนท่านหมดแล้วท่านมีความจำเป็นต้องไปธุระจริงท่านก็ลากิจส่วนตัว ลาอุปสมบทหรือลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ ผู้ชายเท่านั้นด้วยนะ ลาคลอดบุตรแต่แค่ผู้หญิงเท่านั้น แต่ถ้าลาบวชเฉพาะผู้ชายที่นับถือศาสนาพุทธ ท่านลาบวชได้นะครับ ส่วนข้าราชการที่เป็นมุสลิมนะ ท่านสามารถลาไปประกอบพิธีฮัจญ์ ที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียได้ ส่วนผู้ชายที่จะลาบวช ท่านจะได้รับหนังสือ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บวช ซึ่งถือว่าเท่มากนะครับ ถ้าท่านใดเป็นข้าราชการแล้วบวช จะมีหนังสือ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้บวชจากในหลวงมาให้ท่านด้วย ท่านจะบวชแบบเท่เลยท่านจะกลายเป็นว่าท่านไม่ได้เป็นคนธรรมดาที่บวชนะแต่ท่านเป็น บุคคล ในพระราชูปถัมภ์ของในหลวงที่ในหลวงต้องอนุญาตให้ท่านบวช เหตุผลเพราะอะไรทำไมผู้ชายที่นับถือศาสนาพุทธถึงได้สิทธินี้เพราะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็น เอกอัครศาสนูปถัมภกและเป็นพุทธมามกะตามรัฐธรรมนูญ ในหลวงต้องทรงนับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นจึงทรงอุปถัมภ์การบวชของข้าราชการผู้ชาย การที่ข้าราชการผู้ชายบวชคือคนของหลวงบวชในหลวงเลยต้องพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์แล้วก็ทรงมีพระราชบรมพระราชานุญาตให้ท่านบวช เท่มากเห็นไหม อ่าสมมุติ ท่านบรรจุตั้งแต่อายุสิบแปดนะพอปีที่ท่านอายุย่างเข้าสิบเก้าท่านต้องไป อ่าไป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 ตรวจไปเกณฑ์ทหารนะพูดง่ายๆไปเกณฑ์ทหาร ระหว่างที่ท่านไปเกณฑ์ทหารเนี่ยตั้งแต่วันที่ท่านเดินทางไปเนี่ยท่านสามารถลาไปเกณฑ์ทหารได้ บ้านท่านอยู่สมมติท่านมาทำงานท่านมาบรรจุที่เชียงใหม่ บ้านท่านอยู่ปัตตานีนราธิวาสท่านก็ลาไปเกณฑ์ทหารได้เลยกี่วันกี่วันก็ว่าไป นะครับ ลาได้ด้วย บางคนบอก พอหลังจากที่สอบบรรจุเข้าไปแล้วอยากจะลาไปศึกษาได้ไหมได้ มีหน่วยงานหนึ่งเขาฝึกอบรมท่านอยากจะไปอบรมนะครับ สมมติท่านอยากจะไปอบรมเรื่องของการเขียนหลักสูตรนะครับการทำวิจัย ท่านก็ไปได้ ท่านอยากจะไปดูงานที่ต่างประเทศต่างจังหวัดท่านก็ไปได้ ท่านอยากจะไปทำวิจัยท่านก็ลาไปได้ โอ้โห นะนี่แค่เจ็ดประเภทนะอีกสี่ประเภทนะไปดูกันนะครับ คู่สมรส คู่สมรสนี้เป็นหญิงหรือเป็นชายก็ได้ ภรรยาของท่านเป็นเอกอัครราชทูตต้องไปออกโพสต์ต่างประเทศสี่ปี ท่านก็ลาติดตามภรรยาท่านไปต่างประเทศก็ได้ เห็นไหมนะครับ สามีของท่านเป็นผู้แทนองค์การค้า ต้องไปอยู่ต่างประเทศ ท่านก็ลาตามสามีท่านไปได้ นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านเป็น ข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านได้รับการคัดเลือกให้ไปประจำอยู่ที่ องค์การยูเนสโก นะครับ ท่านก็สามารถลาไปปฏิบัติงานที่องค์การระหว่างประเทศได้ เพราะว่าสำนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเรามีผู้แทนที่ไปในอยู่ในองค์การยูเนสโกนะครับ แล้วคุณครูท่านใดข้าราชการครูท่านใดที่มีความสามารถก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดึงตัวไปช่วยงานที่ต่างประเทศท่านก็ลาไปได้ นะครับ อ่ะเฉพาะผู้ชาย ภรรยาท่านคลอดบุตร นะครับ ท่านลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรท่านได้ด้วย โอ้โหนะครับ สมรรถภาพด้านอาชีพนะครับสมมติ ท่านประสบเหตุอะไรต่างๆนะครับแล้วท่านไม่สามารถใช้ชีวิตหรือใช้อวัยวะ นะครับแขนขาท่านใช้ไม่ได้อย่างไรอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ท่านสามารถที่จะลาไปฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพของท่านได้ การลามีสิบเอ็ดประเภทนะครับข้าราชการลาได้แหลกลาลาได้มหาศาลนะครับดังนั้นถ้าท่านใดที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์หรืออยากจะได้ความยืดหยุ่นท่านมาเป็นข้าราชการจะตอบโจทย์ที่สุดแล้ว นะครับ อ่ามาดูรายละเอียดนะครับ การลาป่วยจริงๆแล้วไม่เฉพาะแค่ลาป่วยหรอกนะครับลาป่วยแทบจะทุกประเภท ท่านต้องส่งใบลาก่อนนะครับก่อนที่จะได้รับอนุญาตหรือก่อนที่จะลา บางคนบอกอ้าว ก็ป่วยใครจะไปรู้ตัวว่าจะป่วย อยู่ๆตื่นเช้ามามันป่วยไปแล้วจะให้ทำยังไง ในกรณีที่ท่านป่วยแล้วนะครับ ท่านส่งใบลาย้อนหลังได้ โดยที่การลาป่วยท่านต้องส่งใบลาในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ ถ้าท่านไปทำงานที่สำนักงานไหนนะครับที่ฝ่ายบุคคลเข่งๆ เขาจะบอกเลยสมมุติว่าท่านลาป่วยไปแล้วนะครับพอวันถัดมาก็จะมีคนพิมพ์ไลน์มาทวงท่านหรืออาจจะมีคนเดินมาบอกกับท่านที่โต๊ะบอกว่าอ่าน้องกอไก่ไปส่งใบลาด้วยนะคะอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเขาเข่งๆนะครับ ทุกกรณีในเรื่องของการลาท่านต้องส่งล่วงหน้า เว้นแต่ลาป่วย แต่การลาป่วยก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ท่าน ที่ท่านส่งล่วงหน้าได้จริงๆนั่นก็คือ หมอนัด นะครับหมอนัดท่านลาป่วยได้ ท่านลาล่วงหน้าได้ แต่ถ้าท่านป่วยกระทันหันนะครับท่านก็ไปรักษาตัวให้หายก่อนแล้วพอถึงวันที่ ท่านกลับเข้ามาปฏิบัติราชการท่านค่อยมาส่งใบลาในวันนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านเคราะห์ร้ายนะครับ ประสบอุบัติเหตุที่ไม่สามารถมาเขียนใบลาด้วยตัวเองท่านจะให้เพื่อน ผู้ร่วมงานหรือคนอื่นลาแทนท่านก็ได้ให้สามีภรรยาให้ลูกให้พ่อให้แม่ให้เพื่อนร่วมงานที่กลุ่มงานของท่านเขียนใบลาให้ก็ได้ แต่พอท่านลงชื่อได้แล้ว ท่านก็รีบมาส่งใบลาที่เป็นลายมือชื่อของท่านโดยเร็วนี่คือลาป่วยครับ อ่า โดยทั่วไปท่านลาป่วยท่านก็ลาไปท่านก็ไปพิมพ์แจ้งในกลุ่มไลน์ว่าขออนุญาตลาป่วย นะครับ แต่ถ้าป่วยตั้งแต่สามสิบวันเป็นต้นไปก็คือป่วยหนักนะครับท่านต้องมีใบรับรองแพทย์ นะครับซึ่งต้องเป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่มี ใบประกอบ โรคศิลปะนะครับ ด้วย ต้องมีใบประกอบ เวชกรรมด้วยนะครับ แต่ถ้าลาไม่ถึงสามสิบวัน นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องมีนะแต่ถ้าเกิดว่า ผู้บังคับบัญชาเขาสั่งให้มี ท่านก็ต้องไปหามานะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นกรณีที่ผู้บังคับบัญชาไม่เชื่อใจท่าน เช่นเอ๊ะมันป่วยจริงหรือเปล่าวะ เอาไปเอาใบรับรองแพทย์มาสิ อย่างเช่นบางคนป่วยโควิด ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์มาเพราะเมื่อก่อนนี้นะครับถ้าท่านเคยดูข่าวเมื่อสักสองสามปีก่อนมีโควิดการเมืองก็มีนะครับไม่ได้ป่วยโควิดจริง แต่ก็บอกว่าป่วยโควิดนะครับดังนั้นผู้บังคับบัญชาอาจจะให้ท่านไปขอใบรับรองแพทย์มาก็ได้ อ่ะ การลาคลอดบุตร ใครที่จะ ลาคลอดบุตรนะครับ ก็ให้ส่งล่วงหน้านะครับส่งล่วงหน้าเว้นแต่ว่าอยู่ๆนะครับกำหนดคลอด อ่ามีคุณครูถามมาว่า ใบรับรองแพทย์มีกำหนดไหมว่าต้องโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นนะครับโดยทั่วไปไม่กำหนด นะครับ ถ้าเป็นการลาป่วยที่เราเป็นข้าราชการแล้วนะครับท่านไปคลินิกก็ได้ท่านไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ไม่จำกัด เว้นแต่ว่าการสมัครสอบนะครับเช่นการสมัครสอบในครั้งนี้นะครับ เขาก็จะให้ท่านเนี่ยไปเอาใบรับรองแพทย์นะครับว่าท่านเนี่ยไม่มีโรคตามกฎกคส สี่ห้าโรคอะไรนั่นนะครับต้องมาจากโรงพยาบาลรัฐ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการลาป่วยทั่วๆไปในขณะที่ท่านเป็นข้าราชการแล้วท่านไปเอามาจากที่ไหนก็ได้นะครับเพราะบางทีเราไม่สะดวกที่จะไปโรงพยาบาลนะครับเราเน้นความเร็วเพราะว่าเราแย่แล้วอย่างนี้นะครับเราก็ไปคลินิกใกล้บ้านนะครับแล้วก็ให้หมอเนี่ยออกใบรับรองแพทย์ให้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันแต่หมอเนี่ยนะครับต้องมีตาปั๊มมาด้วยนะครับต้องมีว่ามีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมวสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับใช้ได้เหมือนกัน ลาคลอดบุตรนะครับ ท่านรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นลูกจ้างในองค์กรบางองค์กรหรือหน่วยงานบางบางหน่วยงานท่านลาคลอดบุตรไปเนี่ยนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับเงินเดือน นะครับแต่แต่บางที่องค์กรเอกชนบางที่ก็ให้เงินเดือนนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นข้าราชการท่านลาคลอดบุตรโดยรับเงินเดือนครั้งหนึ่งหกสิบวัน ก็คือสองเดือนนะครับ ท่านสามารถลาโดยที่ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ ได้สองเดือนโดยที่ท่านยังได้รับเงินเดือนอยู่ นะครับสมมติท่านมีกำหนดคลอด วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายน ครับท่านอาจจะลาตั้งแต่สิบห้ามีนาก็ได้เพื่อไปเตรียมตัวนะครับ จนไปถึงสิบห้าพค ท่านยังได้รับเงินเดือนอยู่ อันนี้คือความเท่ ของข้าราชการ นะครับ ใบรับรองแพทย์ไม่ต้องมีอ่ะบางคนถามบอกอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ล่ะโอ้โหนะครับ เคยมีคนถามจริงๆนะครับก็มี สำนักงานกพท่านก็ออกมาให้เหตุผลนะครับบอกว่า โอ้โหการลาคลอดบุตรเนี่ยมันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ นะครับ มันต้องมีเด็กงอกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนน่ะนะทุกคนต้องเห็นอยู่แล้วนะครับยังไงท่านก็ต้องลงรูปไปแล้วว่าโอ้ท่านได้ลูกหญิงลูกชายมันเห็นเป็นเชิงประจักษ์ นะครับท่านไม่ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์หรอกมันเชิงประจักษ์ชัดเจนนะครับ เว้นแต่ท่านแท้ง ถ้าแท้งก็ต้องใบรับรองแพทย์มานะครับเพราะว่าไม่ได้มีบุตรออกมาเป็นตัวเป็นตนท่านก็ต้องใบรับรองแพทย์มาเพื่อที่ท่านจะได้ลาพักผ่อนลารักษาตัวไปได้อีก นะครับ